สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Toyota Crown ทะเบียนกไก่กไก่1759 ลำปาง คันนี้เป็นรถปี 1968 พ.ศ. 2511 นะครับ รถคันใหญ่ยาวดีครับ ขับนิ่มขับง่ายขับสบาย คันนี้ทดสอบขับมาถึงตอนนี้ก็ต้องมี 400-500 โลแล้วครับ ปกติดีนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลอ๋อ ควันไหลเวลาเหยียบเยอะๆ เพราะเป็นดีเซลครับ จะควันดำหน่อยครับ เครื่อง Toyota 2L นะครับ เดี๋ยวพาเดินชมดูรอบคันนะครับ ภายในนะครับ เบาะก็มีขาดบ้าง อย่างนี้นะครับ เครื่องดีครับ เดี๋ยวติดเครื่องให้ดูครับ ติดแล้วนะครับ หูช้างตรงนี้ใช้การไขเปิดแบบนี้นะครับ กระจกขึ้นลงได้ครบทุกบานนะครับ แอร์มีนะครับ แต่ไม่เย็นนะครับ ยังไม่ได้ทำนะครับ เบาะนะครับ ตัวล่างสามารถเปิดขึ้นได้แบบนี้นะครับ แล้วตัวบนก็พับตามลงมานะครับ ทีนี้นะครับ ฝาท้ายยังเปิดไม่ได้นะครับ พยายามอยู่ยังไม่สำเร็จนะครับ ดูเครื่องกันครับ เครื่อง Toyota 2L นะครับ เครื่องแห้งๆเดินเรียบเลยครับ ประหยัดน้ำมันมากนะครับคันนี้ ลองขับขี่กันดูครับ มี 5 เกียร์นะครับ คันนี้ผมขับใช้อยู่ประจำเลยครับ ขับไปออกงานไปเที่ยวกับเพื่อนก็เคยนะครับ ช่วงล่างดีครับ ขับลุยถนนได้เลยครับ ช่วงล่างดีเบรกดีนะครับ ตามสไตล์รถเก่านะครับ ปี 1968 นะครับ พวงมาลัย power ด้วยนะครับคันนี้ขับง่ายขับสบายครับ เห็นคันใหญ่ยาวแบบนี้แต่คล่องตัวดีนะครับ ถ้าชอบติดต่อได้นะครับ รถยนต์ Toyota Crown Van บางคนก็บอกวากอน บางคนก็บอกเอสเตทแล้วแต่นะครับ เอาเป็นว่ามันเป็นทรงแบบนี้ครับ ถ้าชอบติดต่อได้นะครับ